สวัสดีค่ะ พบกับครูมัดซีอีกแล้วนะคะสำหรับในวันนี้นะคะครูมัดซีก็นำเพลงจุดเทียนมาฝากค่ะ ฟังเพลงจุดเทียนกันเลยนะคะ จุดเทียนเวียนวนเรามาหลายคนวนเอ๋ยวนเวียน จุดเทียนเวียนวนเรามาหลายคนวนเอ๋ยวนเวียนหมุนกลับสลับเปลี่ยนเรามาจุดเทียนเวียนเอ๋ยเวียนวนวันนี้เป็นวันดีขอเชิญน้องพี่มาเล่นเกมกันวันนี้เป็นวันดีขอเชิญน้องพี่มาเล่นเกมกันจับกลุ่มให้ได้5 คนจับกลุ่มให้ได้5 คนอย่ามัววิ่งวนเดี๋ยวหาไม่ทัน เพลงจุดเทียนนะคะก็สามารถนำไปใช้ในการ ให้ผู้เข้ารับการอบรม แบ่งกลุ่มนะคะเพื่อ เล่นเกมหรือทำกิจกรรมต่างๆนะคะ สามารถนำไปใช้ได้แล้วก็ผู้เข้ารับการอบรมก็จะมีความสนุกสนานไปตามๆกันนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องมัดซี นาบอนด้วยนะคะขอบคุณค่ะ